รื่องที่ให้ไปทำได้หมดเลยสะสมสะสวยนี่ได้หมดเลยอาจารย์ สะสวยได้หมดเลยอาจารย์ส่งสะสวยมาหาโยมเด้อ เป็นไฟล์เด้อ ใครไฟล์นั้นอยู่กับใครคะ ยิ้มและตอบมา อยู่กับอาจารย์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 
อาจารย์กิติ
อาจารย์อะไรนะ
กิตติคุณ
กิติคุณนะให้อาจารย์กิติคุณส่งมาให้ดูนะคะเนาะและเราช่วยกันนะคะเราช่วยกันอันนี้เป็นภาพนะคะสราเทลเป็นภาษาสราธรรม ทีนี้เวลาเราพูดเป็นสำเนียงเขมรเขียนอักษรเขมรลงไปอาจารย์วงเล็บภาษาเขมรว่าสราเทลมันเขียนยังไง ใบไซใบสไรเนี่ยนะ จานโพ นะขันห้าอันนี้เป็นองค์ประกอบเนาะที่อยู่ในพิธีกรรมนะคะ
อาจารย์เดี๋ยวที่ลงให้ใหม่นะลองตอบมาก็ได้ เพราะเราอาจารย์ที่พิมพ์ไว้หมดแล้วท่านจดเสร็จหมดแล้ว
อ่าฮะมาใส่มา
ชอบมาก เออ อยากให้เราอะไรเรา
นะเราเป็นอาจารย์นะเวลาลูกหลานทำผิดเราก็ผิดเสมอนั่นแหละนะลูกไม่เคยผิดหลานไม่เคยผิดหรอกนะคะอาจารย์ไหนเสร็จแล้วพระอาจารย์มีไฟล์ Word ไหม
ยัง
นะถ้าอย่างนั้นส่งไฟล์ Word แต่ละท่านแต่ละคนนะคะเริ่มรวบรวมเรียบเรียงโน่นนี่นั่นไม่หมดแล้วแต่ตัวที่ได้จริงๆคือพื้นที่ของท่านแล้วรีบส่งมาแล้วก็เรียบเรียงมานะคะให้โยมดูและโยมจะช่วยปรับแล้วก็โยมบอกว่าตรงนี้แล้วก็จะเขียนเป็นสีแดงนะว่าให้ท่านอาจารย์ไปเอาเนื้อหาตรงไหนมาใส่มาใส่มาใส่แล้วก็อ้างอิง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  นะคะแล้วเราก็จะได้รู้สึกว่าอ๋อเรารู้วิธีทำแล้วว่าอาจารย์ให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ จะเก็บเสร็จแล้วนะไหนวันไหนจะต้องนำเสนออีกอาจารย์เขาสลาเดี๋ยวถ้าท่านอาจารย์เอาภาพเอาอะไรมาใส่สรุปเสร็จแล้วอาจารย์ทำ PowerPoint เลยนะคะอาจารย์ทำ PowerPoint แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ในอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ถัดไปเนี่ยสามารถเดือนหน้าเนี่ย เป็นเดือนของการนำเสนองานแล้วนะคะพยมจะต้องให้สอบรายภาคนะคะสอบรายภาค1วันแล้วก็สอบกลางภาคนะคะ สอบกลางภาคนี้ค่อนข้างจะ ใช้เวลานิดหนึ่งเพราะทุกคนจะต้องเข้ามา ใครที่สามารถเข้ามานี้ได้บ้างอาจารย์ เข้ามาทาง
ดูที่
ฮะซูมอ่ะ
ดู
ซูมแล้วก็อัดซูมซูมแล้วต้องอัดซูมนะ
ไม่ได้
เข้าสอบนะ
ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้มันต้อง
เดี๋ยวโยมจะลองเอาเป็นซูมของโยมดูเนาะเพราะว่าคนหนึ่งจะให้บรรยายแค่30 นาทีให้พูดตัวเองก็ไปปริ้นเอกสารมา แล้วไป อ่านมาเลย1 เดือนงานตัวเองหรือประมาณ5 วัน 10 วันเปิดอ่านเปิดอ่านเปิดอ่าน วันนี้อาจารย์วรเทพโยมก็จะส่งลิงก์ไปให้อาจารย์วรเทพปิ้งลงไป นะคะแต่ว่าคนไหนก็ตามที่จะเข้ามาดูกดเข้ามาได้แต่ อย่าเปิดไมค์ ปิดไมค์แล้วดูฟังเฉยๆฟังเวลาอาจารย์วรเทพนำเสนองานอาจารย์วรเทพก็เริ่มนำเสนองานแล้วนำเรียนอาจารย์ดร.ยโสธราสิริภาประภากรอาตมาภาพชื่อสกุล อยู่สาขาไหนอยู่หลักสูตรไหนตอนนี้จะมานำเสนอพิธีกรรมการสะเดาะเคราะห์มันเป็นอย่างนี้และท่านก็พูดมาเลยของท่าน นะถ้าท่านต้องการจะนำเสนอด้วยท่านก็เปิดนำเสนอหรือใส่พงใส่ภาพมานำเสนอท่านก็พูดไปนะฮะแล้วเวลาท่านพูดจบแล้วอาตมาภาพก็ขอยุติการนำเสนอและสรุปผลการศึกษาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพรและโยมก็จะถาม ท่านอาจารย์วรเทพคะ มีชาวต่างประเทศเขามาเคยสะเดาะเคราะห์ไหมเป็นการถามตอบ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 จนโยมรู้สึกว่าโยมหายสงสัยแล้วและโยมก็อาจจะให้ท่านอธิบายด้วยว่ามรดกภูมิปัญญาเนี่ยมันคือยังไง มันมีประโยชน์ยังไงมันมีประโยชน์กับชาวบ้านไหมมันมีประโยชน์กับศาสนาไหมแบบไหนให้ท่านสรุปมา เมื่อท่านสรุปมาเสร็จแล้วปุ๊บอ้าวยุติแล้วโยมก็จบปุ๊บ